ต่างๆมาเบื้องต้นมีโบรชัวร์แผ่นพับ มีผังโครงการอะไรอย่างเงี้ยค่ะคืออย่างนี้มันมีผังอยู่แล้วใช่ไหมว่าทั้งหมดเหมือน10หลังใช่ไหมคะหรือว่า8หลัง
ล็อกแบ่งไว้เก้าล็อกค่ะ
อ๋อเก้าล็อก
แต่แต่ละหลังเนี่ยก็คือให้ลูกค้าเลือกแบบมันจะมีสองแบบ
อืม
มีแบบโมเดิร์นกับแบบปั้นหยา
ค่ะค่ะแต่ว่าถ้ามายื่นกับเราสมมุติว่าเหลือห้าหลังก็ต้องแบบเดียวหรือสองแบบไหมที่เลือกไว้อันนั้นก็คือต้องมีแบบบ้านทั้งหมดยื่นมาเนาะ
ค่ะแล้วก็ทำตาม มีแบบที่ขออนุญาตแล้วค่ะมีทั้งสองแบบสามแบบเลย
อ่าอ่าโอเค โอเคได้ค่ะก็ยื่นเข้ามาแต่ว่าเดี๋ยวต้องดูทำเลก่อนนะคะว่ามันอยู่ในแหล่งชุมชนไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าทำเลได้ก็
อยู่ใน
ค่อยยื่นเอกสาร
อยู่ในแหล่งเศรษฐกิจอะค่ะบ้านเสียว
บ้านเสียวเดี๋ยวต้องดูอีกทีอะค่ะส่งเป็นเลขที่โฉนดมาก็ได้ค่ะแล้วเดี๋ยวเหมือนเข้าไปเช็คให้ เราจะให้อาจจะเป็นค่าที่ดินอย่างห้าแปลงเนี่ยก็จะคำนวณมูลค่าเลยสมมติว่าห้าแปลงเนี่ยมูลค่าที่ดินมันรวมกันแล้วอยู่ที่2
ค่ะ
ล้านสมมุตินะคะ
ค่ะ
เราให้50%ก็คือ1 ล้านอย่างเงี้ยค่ะก็จะได้ในวันที่เราจดจำนอง
ค่ะ อ๋อ
ไปก่อนก้อนแรกพอ
แล้วดอกเบี้ยยังไงอะคะ
ดอกเบี้ย 1.25%ต่อเดือนค่ะ
อ๋อค่ะ